ครับผมมาเบิ่งคมที่สองเนาะบัดที่นี่ เป็นแม่เผือก
จ้ะ
สายเด้อเนาะแม่นี่เว้ย
เราบุรีไหมค่ะ
ลบุรี
กล้วยมาจากอ่านครสวรรค์ พุ่นละอ่า
นครสวรรค์ ทางอุทัยพุ่นเนาะ
ทางหัวไทยพุ่นละค่ะนครสวรรค์นี่แต่
ครับผม
แล้วก็ มาจากนั่นล่ะมาต่อมาจากหัวไทยล่ะเพิ่นซื้อออกจากเล่าบุรี
ครับ ไอ้คมสูงหลายปานใดครับนี่
ก็ประกันร้อยสี่สิบเลยค่ะ
กันร้อยสี่สิบ
ประกันความสูงร้อยสี่สิบเลย
ครับก็สิมีร้อยสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองเนาะมันอาจสิ
แมนแมนค่ะเฮาประกันตามไปก่อนก็คือประกันร้อยสี่สิบเลย
นั่นครับ ครับ ในท้องเป็นไงสถานะเพิ่นเป็นไงครับ
ท้องต้องสยามสองเดือนแล้วค่ะ
ท้องสยามกล้วยเผือกเนาะ
แมนประกันท้องเลยค่ะ
ประกันท้องเลย โอ้ใหญ่ครับใหญ่ยาวครับ
ใหญ่ใหญ่
แม่สูงหลายปานใดนี่
แม่สูงร้อยห้าสิบสาม
ปัดโธ่ควายสิท่วมเหมือนกันนี่
ก็จะสวมแล้ว ให้เบิ่งเลยหน้าตาสวย
ครับ อันนั้นลูกติดเพิ่นบ่ครับเนี่ย
ลูกติดค่ะลูกติดมา
ครับ ออกเป็นสีดำอยู่เนาะแต่ว่า
แมน
หางกระดอก
แมน
ครับตามพันธุกรรมครับ
หางดอก
ลูกได้จักเดือนนะครับเนี่ย
ลูกสิบ่ได้สาม เท่าไหร่ล่ะฮะ สามสี่เดือนน่ะมั้ง
สามสี่เดือนครับ ออกอยู่นี่เนาะลูกเขา
แม่นค่ะแม่น
ครับ
ย่างเพิ่นเบิ่งแล้วล่ะมา เออ
ทางออกมึง
ขาเล็บแข้งสวย
เต็มจอพี่น้องเลย
หางสวยค่ะ
ไว้กับไว้ล่างได้ยังครับแต่ กำลังกินหญ้าอยู่กับจับมาทายเลย เอ้าครับ
รับประกันท้องเลยค่ะกล้องสยามสองเดือน
รับประกันครับ สองเดือนแล้วครับกล้องสยามครับ
ทับตัวจริงเลยค่ะทับตัวจริงเลย
ค่าตัวเพิ่นของตับ ไปอยู่เชียงยืนเดี๋ยวนี้ค่าตัวก็สามล้านครับพอพัน สูงร้อยเจ็ดสิบครับพอพัน แม่ว่าสิเปิดไลฟ์ปานใดครับตัวนี้
อยากได้สามสิบห้าไหมคะ
ครับสามสิบห้าครับผม
ใครสนใจก็โทรมาต่อรองเอา
ต่อรองมาเบื้องหน้าข้อครับ
เอาเบิ่งหน้าคอกเลยมันจัง
นะครับ อยู่ในโทรศัพท์อาจจะบ่นั่นเท่าใดครับแต่ว่าตัวนั่นนี่ใหญ่ครับ
คัก ใหญ่แฮง
ใหญ่ยาวอ่าง เลิกครับ ครับผมจังไดจังโทรมา ติดต่อได้ครับ
ไปเบิ่ง
ครับผมมาเบิ่งคมที่สามตัวที่สามครับ
แม่แม่แม่สาวท้องแรกค่ะ
อันนี้ แม่สาวทองแรก เป็น สาวทองแรก สูงไอเป็นลูกของตัวใดครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกล้านห้าแสนค่ะ
ลูกล้านหาแสน
จ้ะ อยู่ในท้องปังแปดเลี้ยว
ในท้องปังแปดริ้วครับ
ประมาณสี่เดือนค่ะตรวจท้องเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ
ตัวทองเรียบร้อยติดแล้วครับ
ท้องเรียบร้อยแล้ว
ปังแปดริ้วในในท้องสี่เดือน
มีใบมีหลอดค่ะ
มีใบมีหลอด
มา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 ออกมาอ๋ออ๋ออ๋อ
ความสูงหลายปานใดครับนี่
นี่ละสี่สิบประกันสามเก้าเลยค่ะ
ประกันสามเก้าความสูงร้อยสี่ครับ
หยุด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 
งามครับผม
สาวท้องแรกค่ะ
สาวทองแรก
ฟังแปดริ้วตรวจท้องเรียบร้อยแล้วประกันท้อง
ครับ หน้าเขางามครับ ย่างอ้อมมึงได้ไหมย่างวนให้เพิ่นเบิ่งเด้อ พี่น้องมึงเฮา โอ้
มันแดด <laughs> มันบ่มีมันไฟใส่แดดเลย
แดดครับทายใส่แดดพอดี ครับ
ผิวสวยค่ะควายผิวพระจันทร์ค่ะ
ครับ
ผิวควายผิวพระจันทร์นะโค้งโค้งเพิ่นบังดากลูก โอ้ย
ดากก็งามครับ ตัวยาวลำตัวยาว
เปิดบ่แพงเลยค่ะอยากขาย
เปิดไลฟ์มันได้แม่
สิบสองค่ะ
เปิดไปสิบสองครับแสนสองครับ
หนึ่งแสนสองพัน หนึ่งแสนสองหมื่นค่ะ
ครับ
สิบสอง
แต่ละตัวนี่พูดคุยกันได้เนาะ
คุยได้ค่ะสดค่ะสด
คุยได้ ครับ
สด
ในท้องกับตัวดีครับ
ตัวดีค่ะ
อ่าตัวแม่นี่กับตัวดีเป็น
ฟัง งาน
ตัวแม่นี่เป็น ลูกของหยังครับ
ตัวเนี่ยแกเป็นลูกล้านหาแสน
ครับ ล้านหาแสนครับผม
อยู่ในท้องปังแปดริ้ว
อ๋อ
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดครับ
เบอร์โทรศัพท์นะพ่อค่ะ
ครับบอกเบอร์นี่แม่
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หกเก้าห้า
หกเก้าห้า
หนึ่งแปดห้าหกค่ะ
หนึ่งแปดห้าหก ครับ
มีมีมีเมียมันอีกตัวหนึ่งค่ะ
ครับเบิ้งตัวต่อไปครับผม ครับมาเบิ้งตัวที่สี่ครับผม ไอ้ตัวแม่นี่เป็น
ตัวนี้ลูกกล้วยหนองบัวค่ะ
ลูกกล้วยน้องบัวครับผม
จ้ะตัวลูกกล้วยหนองบัว ในท้องลูกที่สองในท้องลูกสร้างอุดร
ในท้องสาวอุดรครับ
จ้ะ
จักเดือนแม่
หกเดือนแล้วค่ะ
หกเดือนแล้ว
หกเดือนแล้ว
ประกันบ่ประกันท้องบ่
ประกันท้องค่ะ ประกันท้องประกันความสูง
ครับ
แต่ว่าแกมีตำหนิหน่อยหนึง
นี่ตำหนิตำหนิยังแม่
อ่าควายหางบ่มีกำลังสิป่ง
อืม
หางบ่ได้ขาดเด้ ฉีดยามาลุงให้แล้วคอกเก่าเพิ่นมันเป็นขี้ตมว่างเดือนสิงหากันยาน่ะ
ครับ
มันนี่มันขนมันหลุดมันนี่มันกำลังป่งฉีดยาบำรุงขนให้แล้วกำลังป่งค่ะดำปื้อๆแล้ว
ครับ กำลังสิขึ้นมาเนาะ
จ้ะ แล้วก็
สูงหลายปานใดแม่โต
โอ้ยตัวเนี้ย
แม่มัน ครับผม
ประกันได้ร้อยสี่สิบเลยค่ะ
ประกันร้อยสี่สิบเลย
แม่นเพราะว่าตอน ตอนแกมาทันท้องตอนลูกดูดนมแกได้ร้อยสี่สิบสองอยู่
ครับ
แต่ว่าก็
ควายอยู่นี่นี่ ประกันขาถกขาถอนเนาะ
ประกันหมดค่ะ
ประกันหมดทุกอย่าง
ตาแต้มแจ่มจ้ำเบิ่งเอาโลด
ครับ
ตาแต้ม ตาแต้มแจ่มจ้ำ
ครับ
ยกขึ้นยกดากก่อน
ครับ
ข้ออ่องชัดเจน
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกกล้วยหนองบัวเด้ค่ะ
ลูกกล้วยหนองบัว
แม่นค่ะลูกสาวกล้วยหนองบัว มันก็ได้ลูกที่สองข้าท้องล่ะ
ครับ โอ้เล็บ เล็บก็งามเนาะ
เล็บสวยค่ะเล็บสวย
เล็บงาม
เบิ่งโลดแม่มฟ้อนสูงร้อยห้าสิบสาม
ครับ
ชัดเจนเบิด ราคาเบาๆค่ะราคาเบาๆ
ราคาว่าไว้หลายปานใดแม่
หนึ่งแสนสองพันค่ะ
หนึ่งแสนสองสองพันหรือสองหมื่น
สองพันค่ะ
สองพัน
อยากขายค่ะอยากขาย
โอ้แสนสองพัน
ห่วยสมัยตั้งแต่ไว้
บ่ได้เนาะ
แสนเจ็ดแสนแปด
แม่นอยู่ดอก คันผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ
แมน
ต่อรองกันได้ ว่าอยู่นี่รับประกันครับทุกอย่าง
ยาวตัวค่ะยาวตัวนี้ยาวมึงมึงละ
ครับยาว
ยาวยาวเอาตัวมึงยาวป่านรถไฟ มันคอกตัวมันแดดทั้งนอกใต้บ่ได้
ครับทานในคอกนะครับเพราะว่าข้างนอกมันแดด
เออเออ ยาวค่ะยาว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 อะไร ไว้ยาวมันถ่ายสวย สุดโต รับประกันบ่ทุกแนว
ครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาทัก มาถามเลยครับผม
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หกเก้าห้า
เก้าห้า
หนึ่งแปดห้าหก
หนึ่งแปดห้าหก
จ้า
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ